สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ นักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณในวันนี้ รับทันทีครับผม ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม เอ็กซ์ เอ็ม ครับทุกท่าน ตอนนี้มีโปรโมชั่นใหม่โบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ใครสนใจก็รีบกันหน่อยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปาในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมเราไปดูกันที่สถานะของตลาดก่อนเลย สกุลเงินปอนด์ยังคงขยับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับ ในขณะที่ยูโรกับ ยู เอส ดอลลาร์ยังอยู่ใกล้ชิดติดกันสะท้อนให้เห็นว่าตลาดยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิค ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็อยู่ใกล้ชิดติดกันเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในแดนลบ เมื่อวานที่ผ่านมามีการขยับปรับตัวแข็งค่าอย่างมากจนหลายคนถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับคุณ ทำไมออสเตรเลียนิวซีแลนด์สกุลเงินปอนด์ถึงปรับตัวแข็งค่าขนาดนั้น คือจริงๆแล้วก็เป็นไปตามสถานะตลาดเลยนะครับ ที่ยังคงเป็น risk on ตามที่เราได้แจ้งกับนักลงทุนไว้ว่าในช่วงช่วงนี้เนี่ยเขากำลังขานรับข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับการที่ว่าหลายประเทศเนี่ยจะไม่ได้กลับไปล็อกดาวน์อย่างเต็มรูปแบบ แม้ว่าอาจจะมีการยกระดับบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆในบางภาคส่วนก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลนะครับเกี่ยวกับว่าเศรษฐกิจอาจจะต้องมีการชะลอตัวหรือเปล่าในอนาคตข้างหน้านี้ นอกจากนี้นะครับยังมีคำศัพท์ตามหลักของเทคนิคที่เราเรียกกันว่า Santa Claus Rally ด้วยนะฮะก็จะเป็นจุดจังหวะที่คนเนี่ยเข้าไปช้อนซื้อสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่ครับนักลงทุนตามที่ Forex Life ได้มีการรายงานไว้นี่เลยนะครับ Santa Claus Rally ก็เลยส่งผลทำให้ในส่วนของตัวตลาด Wall Street นะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปทั้ง สาม ดัชนีหลักเลย ไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ รวมไปถึงตัวของ Dow Jones ครับ และนอกจากนี้นะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กเนี่ยยังได้รับแรงหนุนจากผลการศึกษาล่าสุดของสถาบัน Imperial College London ด้วยนะครับ ซึ่งมีการระบุว่าความเสี่ยงที่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยจะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนั้น มีน้อยกว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยรายงานดังกล่าวครับนักทุนสอดคล้องกันกับผลวิจัยของสถาบันโรคติดต่อของแอฟริกาใต้ แล้วก็สถาบันสาธารณสุขของสกอตแลนด์ นอกจากนี้นะครับตลาดยังขานรับข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะครับนักทุน ซึ่งก็คือตัวเลข จี ดี พี ครับไตรมาสที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสหรัฐเนี่ยขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าตัวเลขประมาณการนะครับที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หก จุดสี่หก ล้านยูนิตในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบรายเดือนซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่สามติดต่อกันนั่นเองนะครับทีนี้ครับเราก็มาดูราคาทองคำครับนักลงทุนส่งท้ายกันสักนิดหนึ่งราคาทองคำมีการปรับตัวแข็งค่าอย่างมากเลยหลังจากที่ Dollar Index กับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับเริ่มมีการชะลอกำลังครับทุกท่านก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับราคาทองคำตามที่สำนักข่าวนะครับได้มีการลงเอาไว้เลยนะครับว่าราคาทองคำปิดตลาดไปเนี่ยยืนเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับถามกันต่อว่าเออคุณครับแล้วแบบนี้นี่มันเกิดจากข่าวอะไรหรือเปล่าครับเท่าที่ได้ลองอ่านมาเบื้องต้นนะครับยังไม่มีการแจ้งนะนอกเหนือจากในเรื่องของการอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็ยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับแต่ถ้าหากว่าในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยยังเป็นการที่แบบว่าเราจะต้องข้ามปีใหม่ด้วยความไม่แน่นอนเกี่ยวกับประเด็นโควิด สิบเก้า ในช่วงของวันหยุดยาวเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับที่ว่ากระแสเงินทุนอาจจะไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยรวมกันถึงสินทรัพย์เสี่ยงก็เป็นได้นอกเหนือจากนี้ครับนักลงทุนยังมีในเรื่องของตัว commodity section นะครับที่คือที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบก็สามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปได้นะครับอาจจะเป็นประเด็นตรงนี้ด้วยเหมือนกันยังไงเดี๋ยวช่วงสายๆเนี่ยเรารอดูความชัดเจนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมว่าจะมีการปรับตัวย่อลงมาได้บ้างหรือเปล่าสำหรับราคาทองคำเพราะว่าตอนนี้ก็ยืนเหนือแนวรับจิตวิทยาไม่ค่อยห่างไกลกันเท่าไหร่นะครับปัจจุบันนี้ทองคำเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสาม แนวรับจิตวิทยาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ต้องมารอลุ้นกันครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าครับสวัสดีครับ